สวัสดีเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาล 3/2 โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School โดยนางสาววันดี เกตุกาย คุณครูตาล นายประสิทธิ์เด่นพัฒนาพิทักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School นางสาววันดี เกตุกาย คุณครูประจำชั้นอนุบาล 3/2 วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง คณิตศาสตร์หรรษาการบวกเลขกันค่ะ
การบวกคือการนำจำนวน2จำนวนมารวมกัน ผลรวมที่ได้เราเรียกว่าผลบวกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น มีแครอท2หัว บวกกับแครอทอีก2หัว รวมแล้วมีแครอททั้งหมด 1 2 3 4 มีแครอททั้งหมด 4 หัวนั่นเองค่ะ การบวกเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆพอจะเข้าใจการบวกเลขกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปฟังนิทานสนุกๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปฟังกันเลยนะคะ นิทานเรื่องเจ้าเห็ดน้อยจอมซน วันนี้คุณแม่ของเจ้าเห็ดน้อยบอกว่า ให้เจ้าเห็ดน้อยช่วยไปเก็บผลไม้ที่สวนให้หน่อย เจ้าเห็ดน้อยดีใจมากๆเลย กระโดดใหญ่เลย ตอนนี้เจ้าเห็ดน้อยก็พร้อมแล้ว เด็กๆพร้อมไปกับเจ้าเห็ดน้อยกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย เจ้าเห็ดน้อยกระโดดสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็วิ่งเร็วมากๆเลย เพราะว่าอยากจะไปเก็บผลไม้เต็มทีแล้ว ว้าว เจ้าเห็ดน้อยมาเจอต้นมะม่วง เจ้าเห็ดน้อยก็เลยขอเก็บมะม่วงก่อนเลยแล้วกัน เจ้าเห็ดน้อยคิดว่าจะเก็บกี่ลูกดีนะ เอา2ลูกดีกว่า 1 2 เอ๊ะ แต่กลัวไม่อิ่ม ขอเก็บเพิ่มอีก1ลูกแล้วกัน ตอนนี้เจ้าเห็ดน้อยมีมะม่วงในตะกร้าทั้งหมดกี่ลูกแล้วคะ เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 ว้าว เจ้าเห็ดน้อยมีมะม่วงอยู่ในตะกร้าทั้งหมด3ลูกนั่นเองค่ะ ตอนแรกเจ้าเห็ดน้อยเก็บมะม่วง2ลูก แต่เจ้าเห็ดน้อยกลัวไม่อิ่ม ก็เลยเก็บเพิ่ม การเก็บเพิ่มแทนด้วยเครื่องหมายบวกนั่นเองค่ะ เจ้าเห็ดน้อยเก็บเพิ่ม1ลูก รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีมะม่วงทั้งหมด 1 2 3 มีมะม่วงทั้งหมด3ลูกนั่นเองค่ะเด็กๆ เจ้าเห็ดน้อยได้มะม่วงแล้ว จะไปเก็บผลไม้อันอื่นต่อแล้วนะคะ เด็กๆไปดูกันนะคะว่าเจ้าเห็ดน้อยจะไปเก็บผลไม้อะไร ว้าว เจ้าเห็ดน้อยมาเจอส้ม น่ากินมากๆเลยค่ะเด็กๆ แต่ว่าเจ้าเห็ดน้อยจะเก็บส้มกี่ผลดีนะ งั้นเจ้าเห็ดน้อยขอเก็บ2ผลแล้วกัน แต่ว่าเจ้าเห็ดน้อยกลัวไม่อิ่ม ก็เลยเก็บเพิ่มอีก3ผล ว้าว ตอนนี้ส้มเต็มตะกร้าของเจ้าเห็ดน้อยเลย มีทั้งหมดกี่ผลนะ เด็กๆมาช่วยเจ้าเห็ดน้อยนับกันได้ไหมคะ 1 2 3 4 5 ว้าว ตอนแรกเจ้าเห็ดน้อยเก็บส้มมา3ผล เก็บเพิ่มอีก2ผล รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีส้มทั้งหมด 1 2 3 4 5 มีส้มทั้งหมด5ผลนั่นเองค่ะเด็กๆ เย้ ได้ผลไม้แล้ว แต่ว่ายังไม่พอ ขอไปเก็บเพิ่มอีกแล้วกัน ว้าว แอปเปิ้ลสีแดงน่าทานมากๆเลยค่ะ ขอเก็บ3ลูกเลยแล้วกัน 1 2 3 แต่ว่าคุณแม่ของเจ้าเห็ดน้อยชอบทานแอปเปิ้ลมากๆเลย เจ้าเห็ดน้อยก็เลยจะเก็บไปเพิ่มอีก3ลูกค่ะ 1 2 3 โอ้โห ตอนนี้แอปเปิลที่อยู่ในตะกร้าของเจ้าเห็ดน้อยมีทั้งหมดกี่ลูกนะ เด็กๆมาช่วยกันนับได้ไหมคะ 1 2 3 4 5 6 ตอนแรกเจ้าเห็ดน้อยเก็บแอปเปิล3ลูก แต่ว่าเจ้าเห็ดน้อยเก็บไปเพิ่มเพื่อที่จะให้คุณแม่ทานด้วยอีก3ลูก รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีแอปเปิลทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีแอปเปิลทั้งหมด6ลูกนั่นเองค่ะ โอ้โห แอปเปิลเต็มตะกร้าเลย คุณแม่ต้องชอบมากๆแน่ๆเลย ระหว่างทางกลับบ้าน เจ้าเห็ดน้อยเดินไปเจอพี่ลิง โอ้โห พี่ลิงมีกล้วยเยอะแยะเลย เจ้าเห็ดน้อยชอบทานกล้วยมากๆเลย ก็เลยขอพี่ลิงไป2ลูก แต่ว่าพี่ลิงบอกว่ากลัวไม่อิ่ม พี่ลิงก็เลยให้เพิ่มอีก2ลูก รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีกล้วยทั้งหมดกี่ลูกคะเด็กๆ 1 2 3 4 โอ้โห รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีกล้วยทั้งหมด4ลูกนั่นเอง พี่ลิงใจดีจังเล ย เจ้าเห็ดน้อยได้กล้วยจากพี่ลิงแล้ว ก็เลยเตรียมตัวจะกลับบ้าน เด็กๆดูสิคะ เจ้าเห็ดน้อยได้ผลไม้เต็มตะกร้าไปหมดเลย พี่เห็ดน้อยพร้อมจะกลับบ้านกันแล้ว แต่ว่าก่อนที่พี่เห็ดน้อยจะกลับบ้าน จะต้องมาบวกเลขให้เสร็จก่อนถึงจะกลับบ้านได้ เด็กๆมาช่วยเจ้าเห็ดน้อย บวกเลขกันได้ไหมเอ่ย นี่เลยค่ะ รวมแล้วเป็นเท่าไหร่กันนะ เด็กๆมาช่วยพี่เห็ดน้อย หาผลบวกกันนะคะเด็กๆ มีผึ้งบินมา4ตัว และบินมาเพิ่มอีก2ตัว รวมแล้วมีผึ้งทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ จับเวลา หมดเวลาค่ะ รวมแล้วมีผึ้งทั้งหมด 6 ตัวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะ มีองุ่น3พวง เก็บมาเพิ่มอีก4พวง รวมแล้วมีองุ่นทั้งหมดกี่พวง จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ รวมแล้วมีองุ่นทั้งหมดกี่พวงคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ว้าว รวมแล้วมีองุ่นทั้งหมด7พวงนั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ มีรถทั้งหมด4คัน ซื้อมาเพิ่มอีก5คัน รวมแล้วมีรถทั้งหมดกี่คันคะเด็กๆ เฉลย มีรถทั้งหมด9คันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆตอบถูกหมดทุกข้อหรือเปล่า เจ้าเห็ดน้อยตอบถูกหมดทุกข้อเลย เจ้าเห็ดน้อยก็เลยจะได้กลับบ้านแล้ว ว้าว ตอนนี้เจ้าเห็ดน้อยจะเอาผลไม้ไปฝากคุณแม่แล้วนะ เด็กๆ ไปด้วยกันไหมคะ ไปกันเลย เจ้าเห็ดน้อยขอตัวไปทานผลไม้กับคุณแม่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะเด็กๆ
1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 5 เป็น 10 ลูกแมวหนึ่งตัวเดินทางไป เหงาใจอยากมีเพื่อนร่วมทาง เห็นแมวอีกตัวเดินมา 1 บวก 1 เป็น 2 ลูกแมวสองตัวเดินต่อไป เจอบึงใหญ่อยู่ตรงกลางนา มีเป็ดสองตัวว่ายมา 2 บวก 2 เป็น 4 ลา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 ว้าวว้าวว้าวทั้งสี่ตัวว่ายมาถึงเกาะ ดูเหมาะมันจึงนั่งคุยกัน ลิงหนึ่งตัวอยู่บนเกาะนั้น 4 บวก 1 เป็น 5 ทั้งห้าตัวนั่งอยู่ริมบึง มองลงไปในน้ำเห็นเงา เอ๊ะนั่นใครหน้าตาเหมือนเรา 5 บวก 5 เป็น 10 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 5 เป็น 10
ให้นักเรียนทบทวนฝึกการบวกเลขกันนะคะ บ๊ายบาย